มีใครใส่นิยมยีนมาเปล่า วันนี้มีใครได้ซื้อแจ็คเก็ตยีนหรือกางเกงยีนกลับบ้านไปหรือเปล่า ฮะ เฮ้ยซื้อได้นะเนี่ยบูธข้างหลังมีเต็มไปหมดเลยมีใครเห็นอะไรถูกใจก็ลองดูเอาลองซื้อกลับไปใช้ดู
เห็นภูวินถูกใจภูวิน
อะไรนะ ซื้อใจผม
ถูกใจถูกใจ
ซื้อให้ผมใส่ฮะ
ถูกใจ
สนใจผมมากกว่า ฮะ อะไรนะโอ้งง อ่ะเอางี้ก็คือถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะเสื้อเขาสวยอยู่ สนใจผมค่ะ สนใจผมก็นี่ไงก็มาดูแล้วไงนี่ก็สนใจส่วนหนึ่งแล้วไงสนใจตรงนู้นด้วย เออ ฮะ เอากลับบ้านได้ไหม เอาฮะ เอากลับบ้านได้ไหมโอ้ เราไฟคืนนี้พี่มิวเอาไงดีอะถ้าน้องเขาเอากลับบ้านอะ <laughs> ทิ้งตั๋วเลยไหม บอกเขาให้ไปซื้อกางเกง แล้วก็เอากางเกงกลับบ้านพอ <laughs> โอเค แต่ถ้าเอากลับบ้านมันจะยากหน่อยเดี๋ยวคนที่กรุงเทพเขาคิดถึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฮะ คนที่กรุงเทพมีตั้งเยอะ ฮะ ฮะ บอกแล้วคนที่กรุงเทพมีตั้งเยอะ แต่โดยรวมวันนี้โอเคไหมสนุกไหม สนุกใช่ไหม ถ้าสนุกขอดังๆอีกรอบโอเคไหม โอเคงั้นขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มาเจอกันในวันนี้ อ่ะ เราสามารถถ่ายรูปรวมกันได้หรือเปล่า อ่ะ งั้น เอาไปเลย story งั้นพี่ถ่ายให้หน่อย story
แท็กมานะภูวินแท็กมานะ ภูวินแท็กด้วย